นี่ ฟังดีๆ เขาจะเปิด sound Jurassic Park ด้วยนะ รอบๆนี่เลย ตอนนี้เราอยู่ลำปางนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดินเข้ามา เจอรูปปั้นสัตว์ต่างๆนะฮะ ตรงนี้เป็นจระเข้ โอ้ยระวัง ปากเขาหักนะ
โคลโตซอรัส
ครับ โอ้ ก็มีชื่อแบบ
ชื่อละชื่อเรียกยากมาก
ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
โคโลโตซูรัส
อ๋อ เอานี่เป็นจระเข้แบบย้อนยุคเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่จระเข้ปัจจุบันเหรอ อ๋อ นี่คือสัตว์โบราณหมดเลยนะ สัตว์โบราณ เนี่ย ไอ้เขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวดาบ รูปปั้นสัตว์แต่ละตัวที่เราเห็นเนี่ย เราก็นึกว่าเป็นสัตว์ปัจจุบันนะ อย่างช้างเนี่ยฮะ ดูหน้าตาช้างจะแปลกๆเห็นไหม หน้าตาช้างจะเป็นแบบเนี้ย ดูดิ เหมือนอะไรอะ เหมือนสมเสร็จเนาะ ในตรงนู้นก็จะเป็นส่วนไดโนเสาร์นะ รูปปั้น
อย่างที่อยากไปตรงนู้นอ่ะ
ค่าเข้า เด็กสิบผู้ใหญ่สามสิบนะฮะ
ตรงนู้นอ่ะ
นี่คือลำปาง Geological Museum นะ มีทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูอาคารกันนะครับ เขาให้ขึ้นชั้นสามไปเลยนะ เนี่ยเขาจะเป็นบันได แบบนี้นะฮะ อ่า ครั้งแรกเลยนะที่ เป็นอาคารเข้าชมส่วนต้อนรับแล้วก็ซื้อตั๋วอยู่ชั้นบนสุด เข้ามาแล้ว ว้าว ตัวอะไรอ่ะ นี่ไซส์จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ไซส์ประมาณนี้หรือเปล่าของจริง ไม่ขออนุญาตจับนะฮะว่า เขาใช้วัสดุอะไรทำ นี่ฮะ เป็นยางนุ่มๆนะ นี่ยางนุ่มๆ ขออนุญาตจับ เนี่ยตรงนี้มันสีลอกไปแล้ว เหมือนมีคนมาจับมันเยอะ เออ ไป เดี๋ยวเราไปจำไปซื้อตั๋วเข้าชมนะฮะ ไหนครับ
ทำไมช้างเป็นอย่างนี้อ่ะ
มาจำลองเป็นนักสำรวจน้อยเหรอ อื
อันนี้คือกระดูกมันเหรอ
ม อืม
เด็กฟรีแล้วก็เกิดผู้ใหญ่หกสิบขึ้นไปฟรี
อ่า อ่า นี่ป้ายบอกกิจกรรมพิเศษเดือนนี้นะฮะ ได้กระแส Jurassic World ด้วยนะ ก็ทำให้คนเข้ามาเยี่ยมชมกัน เยอะขึ้นนะ ตรงนี้เขาจำลองเรื่องจักรวาล สุริยุ ระบบสุริยะนะ เรียกว่าระบบสุริยะของโลกเรา เออ เนี่ยดาวแต่ละดวงเนี่ยนะ
โลกกับดาวพุธ
นะครับ นี่ดูโลก โลก แกนกลางโลกเป็นอะไร นี่ ให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องจักรวาลด้วย
ดาวเสาร์
ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นส่วนของสัตว์ดึกดำบรรพ์ สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์นะฮะเจอปลาหัวใหญ่ ปลาหัวเท่ารถเก๋งเลย นี่หอย เดี๋ยวสมัยนั้นนะฮะสัตว์ที่เราเคยที่เราเห็นปัจจุบันหอยกุ้ง อะไรพวกเนี้ยตัวใหญ่กว่าเราอีกนะ ตรงนี้เด็กๆสนุกกับอะไรอ่ะ เออเหยียบแล้วยังไงเป็นไฟเหรอ โอ้โหโอ้โห นายเช เป็นรอยเท้าไฟมันจะติด ตามที่เราเหยียบ ว้าว กิ้งก่า กิ้งก่าเหรอ โอ้ คล้ายๆจิ้งเหลนเนาะเนี่ย นี่เหมือนจิ้งเหลนมากเลย ถ้าหากว่าเจอกระดูกแล้วตัวเท่านี้จริงๆคือหลอนมากเลยนะ เป็นไงลูก อ๋อนั่งหางตัวจิ้งเหลนยักษ์ด้วย <laughs> นี่ฮะวันนี้วันหยุดนะครับคนเข้ามาเยี่ยมชมกันไม่น้อยนะมาเยอะมาก มากันเยอะๆนะครับพาลูกหลานมาเนาะที่นี่จะได้ไม่เหงานะฮะ นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห นี่ถ้าเราเจอตัวจริงอย่างนี้ทำไงเนี่ย เอายาฆ่าแมลงฉีดตายไหมนินว่า ไม่น่าตายเนาะ ตัวใหญ่มากเลย วิ่งอย่างเดียวเลยใหญ่กว่าเสือ นะฮะแมงป่องทะเลยักษ์ ไซส์สองเมตรนะฮะนี่คืออ้างอิงตามจริงเลยไซส์สองเมตรเลย นี่ฮะให้น้องอาชีพมายืนเทียบดูว่าไซส์หอยสมัยนั้น ใหญ่ขนาดไหน
เข้ามือฟ้า
เหรอเขาบอกว่าเขามียุคของไดโนเสาร์ด้วยนะฮะ อดีตที่สุดนะฮะที่ค้นพบ มาจนถึงปัจจุบัน โลกปัจจุบัน อ๋อจูราสสิกคือโลกนี้นะ นี่จูราสสิกถือว่าตื้นที่สุดหรือว่าใกล้เราที่สุดใกล้ปัจจุบันที่สุดนะฮะนี่ขนาดใกล้ที่สุดแล้วนะยังหลักหมื่นหลักล้านปีเลย ลักษณะคล้ายๆปลากระเบนนะ ใหญ่เท่าบ้านเลยนะครับใหญ่เท่าเต็นท์หลังหนึ่งเลยอ่ะ ตัวนี้เหมือนตุ๊กแกเลยนะครับ โอ้ จริงหรือเปล่าเออใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เออแมงป่อง
ดูหางมันเด็ก
คิดดูแล้วกันน่ะตัวเล็กที่เราโดนต่อยตัวเล็กยังยังทำเราแทบตายนะปวดแทบตาย นี่ตัวใหญ่ต่อยนี่เออ แทบขิดแทบขิด นี่นี่ นะครับ ตะขาบตะขาบ อันเนี้ยอันเนี้ยตะขาบ เออตะขาบอาจจะแบบต่างช่วงกันต่างช่วงกันโอ้โห เจอตัวนี้เข้าไป นะสแตมป์นะฮะถ้าเราซื้อสมุดเล่มละสี่สิบเก้าบาทให้น้องๆได้ค้นหา อ่าจุดศึกษาแล้วก็มาสแตมป์นะครับเป็นการสำรวจนะนักสำรวจ ซื้อสมุดจากข้างนอกที่จุดบริการข้างหน้าแล้วก็นำมาสแตมป์ข้างในนะครับผม โอ้ขยับได้ อ่าฮะนี่นี่นี่ ตอนนี้รูปร่างหน้าตาก็จะ ไม่รู้จะเป็นอะไรก่อนเป็นเหมือนเสือเนาะ เออมันเหมือนเสือเสือเขี้ยวดาบ นะครับ ตัวเท่านี้จริงเหรอโอ้โห ใช่เป็นยาง เป็นยาง ให้มีความสัมผัสเหมือนของจริงมั้ยอืม ที่ตัวนี้ตัวนี้เริ่มคุ้นตานะ ตัวนี้ที่ที่ดำน้ำมาปะ เออที่ว่ายน้ำมาปะ เออน้องนินรู้จักอ่ะสไปโนซอรัสที่เป็นตัวเด่น ของภาคล่าสุดนะเป็นตัวที่เขานำมาโฆษณาที่เจ้าพระยาประเทศไทยเราล่าสุดนี่เองนะฮะปีหกแปดนะฮะ Jurassic World Rebirth แต่ว่าขอดูข้อมูลอีกทีนะครับไดเมโทรดอนนะฮะชื่อตัวนี้ยังไม่ใช่อ่ะแต่มีความคล้ายตรงที่มีกระโดง เออยังไม่ใช่ใช่มันมีกระโดงเหมือนกันแต่ยังไม่ใช่ตัวนี้ นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลการค้นพบซากฟอสซิล อ่าอ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยแต่อันนี้ รูปทรงสวยนะหอย
ประเทศมาตาอันนี้อะไรอ่ะ
หอยครับเป็นหอยเป็นซากหอยใช่ตอนที่มันฝังมันอยู่ในน้ำ นี่ฝั่งนี้ที่จะเป็นของลำปางนะลำปางเขาก็เจอเหมือนกันนะแม่เมาะเนี่ย
เขาเจอซาก
เป็นหอยดึกดำบรรพ์
สองร้อยสี่สิบล้านปีเลยเหรอ
เก่าแก่มากแล้วก็นี่ก็ลำปางนะฮะ นี่ดูดีๆจะมีซาก เป็นหินหมดแล้วนะ
ซากพวกเนี้ย
เนี่ยรูร่องรอย
อันนี้ก็สองร้อยสี่สิบล้านปี
สองร้อยสี่สิบล้านปีนะน้องอาชีพบอกว่าสองร้อยสี่สิบล้านปีน้องอาชีพเกิดยัง
มาอย่าง
ยังไม่เกิดนะอืมใช่
เอาไม่เกิดเลย
ตรงนี้ก็เข้ามาสู่อีกโลกหนึ่งยุคหนึ่งนะฮะเริ่มคุ้นเคยละ เนี่ยเจ้านกมีปีกปากแหลมตัวนี้นะตัวใหญ่ๆนะเทอราโนดอนเทอราโนดอนนะฮะ เขาบอกว่าปีกกว้างสุดหกเมตร นี่ดูขนาดคนนะให้ดูขนาดคน โอ้โห อ่า
เดี๋ยวตั้งหา
เออนี่ไง เนี่ยไดโนเสาร์ในอดีตอาจจะไม่ได้ทับซ้อนกันนะแต่ละยุคแต่ละช่วง อาจจะอยู่คนละยุคกัน นี่นะฮะ ถ้าใครชอบไดโนเสาร์แล้วรู้จักชื่อนะโอ้โหจะดีมากป้าไม่ ไม่รู้จักชื่อเลยอะเนี่ย Tyrannosaurus T-Rex นะฮะ T-Rex จะอยู่ไทม์ไลน์นี้นะอยู่ไทม์ไลน์ในหกสิบหกล้านปี อืม ตอนนี้ก็ เป็นคล้ายๆกับตอนนี้ก็เป็นตัวเด่นนะที่อยู่ในหนังเรื่อง Jurassic Park โมซาซอรัสนู่นตัวใหญ่สุด โมซาซอรัส ที่จะอยู่ในหนังนะฮะที่ตัวใหญ่ๆนะมันจะเป็นปลาวาฬบวกจระเข้ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ เป็นสัตว์นิสัยดีนะมันไม่มี อุ้ย เหนื่อยแล้วเหรอลูก <laughs> มีทีเล็กซ์นะครับตัวเอกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะนี่ตัวกินพืชตัวคอยาวแต่ว่าในนี้ไม่รู้ว่าขนาดเท่าตัวจริงหรือเปล่าเพราะในหนังมันใหญ่กว่านี้นะ อันนั้นคือทีเล็กซ์อันนี้สไปโนซอรัส เออนี่ไงไซส์จริงอ่ะประมาณนี้แหละ เออเนี่ยตอนนี้หลังๆเนี่ยหนังจะเล่นตัวนี้เยอะนะเป็นตัวร้าย อันนี้จะเป็นตัวเอก ถ้าใครเคยดูฉาก Jurassic Park ที่เสียงโทรศัพท์ยุค ยุค สองจี แรกๆโทรศัพท์มันอยู่ในท้องนะฮะโหยหนังเรื่องนี้ภาคนี้ไปหาดูได้เลยนะครับสนุกมากเลยเดี๋ยวเราจะมาดูโครงกระดูกหรือว่าตรงนี้เป็นส่วนสะโพก ของทีของไอตัวทีเล็กซ์หรือเปล่า อืม นี่ขยับได้ด้วย ต้องบอกว่าอยู่ในนี้อากาศเย็นมากเลยนะฮะ หนาวเลยนะครับใครว่ามาเดินตากแอร์ได้นะในนี้นะ ตรงนี้เขามีอะไรให้ดู คืออะไรครับตัวนี้คืออะไรครับ หุยจำลองเรื่องอุกกาบาตชนโลกเหรอ นี่นะโอ้ไอ้ก้อนนูนๆเนี่ยเป็นจำลองอุกกาบาตนะ ใช่ไหม อืม
เคยมันเคยถล่มโลกนะ
เออใช่มันเคยชนโลกอ่ะลูก
ใช่
ใช่มันเคยชนโลกมาก่อน นี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่โอ้โห นี่ฮะให้มันอยู่ตรงก้อนนี้พอดีเลย มันก็จะมีความเป็นสามมิตินะ เออสามมิติที่มาของสัตว์ปัจจุบันเนี่ยนะนี่นะเป็นบัตอ่า บรรพบุรุษใช่ไหม มันเผลอเป็นมนุษย์ด้วยปะนะ เนี่ยเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะ นี่นะเขาไล่มานี่นะ นะครับ คล้ายๆตัวนาคเลย แล้วก็มาเป็นสัตว์ปัจจุบันเนี่ย เออ มาจากจากตัวนั้นตัวเดียวเลย นี่เลยอ่าน้องนีนปสามกำลังเรียนเรื่องการพัฒนาการของสัตว์เนาะแมมมอลแปลว่าอะไรแมมมอล แปลว่า
แมมมอแปลว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะโอ้โหนี่คือพัฒนาการวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่เราเห็นโลกปัจจุบัน น่ารักไหมลูก
ก็มีอะไรให้ดู
<laughs>
ตัวใหญ่กว่ามือ
เหรออยากเลี้ยงไหมอยากเลี้ยงไหม เลี้ยงเนาะเลี้ยงสักตัวหนึ่งเฮ้ยหลังบ้านก็มีนะในครัวก็มี <laughs> น่าจะใกล้ยุคปัจจุบันขึ้นมาทุกทีเลยนะ อืม ครับมันยังไม่รู้จะเป็นอะไรนะนี่ไอ้กวางนี่ยังโอเคอยู่ นี่จะเป็นหมีหรือจะเป็นเสือ จะเป็นม้าหรือจะเป็น ม้าหรือหมานะตรงนี้นะ เออขนมันนุ่มอ่ะ
มาหรือเปล่า
ม้าหรือหมา
มายิปเรียน มาสามปี
<laughs> เออ นี่ตกใจมากเลยดู ฮะ เพราะว่าน่ารักเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ถ้ามากลางคืนนี่ตกใจเลยนะ <laughs> มากลางคืนนี่หนีเลย ตัวนี้ก็เป็น ช้างยุค แรกๆงาก็ยังเป็นแบบงุ้มลงอยู่เลยนะ เนี่ยตอนนี้มามาถึงจุดของมนุษย์นะ การพัฒนาการเล่าเรื่องราวความเป็นมาของ มนุษย์เราเนี่ยนะฮะโอ้โห หลอนหลอนหลอนนินไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวนะแต่เราเข้าใจนะว่ามันเป็นกระดูกข้างในใช่ไหมของมนุษย์เราเนาะ
อย่าถ่ายตรงนี้นะอย่าถ่าย
<laughs> นี่เลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก อย่าถ่ายเหรอครับเพราะว่าโอ้น้องโป๊น้องโป๊นะฮะ ยุคหินนะฮะดูฮะการใช้ชีวิตนะครับ อันนี้รู้เปล่าว่าเมื่อกี้มนุษย์ยุคหินน่ะเขาจุดไฟด้วยอะไร
น่าจะเอาหินมาสีกัน
ไม่ใช่เขาเอาหินมากระเทาะกันใกล้เคียงละเกือบถูกละเขาเอาหินมากระเทาะกันแล้วมันจะมีประกายไฟ อ่า ไหน
เขามีนี้ให้ส่องด้วยนะ
ร่อนทองนี่ก็เจอทองเนี่ยวิธีการร่อนทองของคนโบราณ ปัจจุบันก็ยังเห็นแบบนี้อยู่นะใช้กระทะโอ้ยนี่ใช้ไม้อะเมื่อก่อนเขาไม่มีกระทะแบบเหล็กเนาะ นี่ก็จะเป็นการแบบเกลาไม้เหลาไม้ให้บางเป็นกระทะแบบนี้เลยนะนี่น่าจะเป็นของจริงนะเนี่ย อ๋อเขามี กล้องขยายด้วย นะครับ
ไปละ
อืม
ว้าว
อ่าไปกันต่อ ตรงนี้จะทำแบบเป็นเหมือนถ้ำนะ เป็นเหมือนถ้ำเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือง เฮ้ยตรงนี้ได้ได้ได้อารมณ์มากเลยอ่ะเนี่ย เหมือนเราอยู่ในเหมืองจริงๆแล้วก็ ยุคสงครามนะที่เขาขุดหลุมอ่ะ โอ้ แล้วก็จะมีให้ดูด้วยนะข้อมูล นะครับในกล่องไฟนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่จำจำลองเหมืองนะฮะจำลองเหมืองที่เขาทำ ที่ลำปาง โอ้ คล้ายๆกับเป็นแร่ที่สะท้อนแสงด้วยมั้งเนี่ยเนาะ
เรื่องจริง
อืม
สวยมาก
ในกล้องเห็นชัดมากเลยนะอืม ในกล้องสว่างมาก
สีเขียวๆแหละ
อืม
อุ้ยเรืองแสง
อันนี้ผมเป็นแร่อะไรเนี่ยเราต้องไปดูอีกทีนะครับทำไมเรืองแสงได้
อุ้ยตรงนี้เรืองแสงสวยมาก
อืม
อุ้ย
นะครับลักษณะการ เข้าชมเนี่ยถึงว่าทำไมเขาถึงให้ขึ้นจากชั้นสามก่อน เออเขียนอะไรสักหน่อยไหมลูก เนี่ยก็เป็นคล้ายๆสติ๊กเกอร์เขียนการเข้ามาเยี่ยมชม ของ นักท่องเที่ยวนะผู้เข้าชมนะ แสดงความคิดเห็น มาแสดงความคิดเห็นว่า เขียนชื่อ ชื่อกันแหละ
นี่
ขอบคุณสำหรับความรู้นี่ครับน้องนีนเก่งมาก มี จุดให้เด็กๆได้ขุดฟอสซิลกันด้วย โอ้โห ถือว่าครบอยู่นะ โอ้โหมาถึงก็จัดเลย มาถึงก็จัดเลย อืมโครงกระดูกตัวไหนบ้างลูก
ป้า
ฮะ
ต้องเอาอยู่แล้วดิ
เออ
เอ๊ะเราต้องผิดด้าน
จับดีๆนะ เอาแปรงขัดดีๆลูก อืม ของน้องนีนี่ นี่งอกเป็นกระดูกโผล่มาแล้วนะ เป็นสันหลังอ่ะดูสิ นะเป็นสันหลังแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าตัวอะไรเนาะ อืม อยู่น้องนีจะตั้งใจเป็นพิเศษนะฮะ กับการเป็นนักธรณี นักดึกดำบรรพ์นะ ธรณีวิทยา
พ่อไปไหน
เขาค้นพบนักแข้ง นักแข้งของไทยแลนด์โนซอรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยดูยกมายกมา โอ้ ยกไหวด้วย สนุกมากเลยนะวันนี้นะได้ความรู้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปกันต่อที่อื่นนะกับลำปางนะฮะใน one day trip นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ